ตายเดี๋ยวมึงอยู่ก่อน
สุดคือที่ที่ปลอดภัยสุด
โอ้
ไม่ตายหรอกเว้ย
มึงรู้ไหมต่อตัว โอเคเรากลับมาอีกครั้งนะครับกับ Roblox Map ในตำนานนี่อีกแล้ว กับผมคนเดิมกับเสื้อคนดีนะครับ วันนี้เรามากับชาวแก๊งหลายๆคนหน่อยเรามาในธีมชุดรักชาตินะครับดู <laughs> สีเหลือง
ไม่มี
ไม่มีว่ะ
ไม่ใช่
ไม่มี
ชุด
คือตอนแรกจะได้แบบทุกคนใส่ชุดเหลืองหมดแล้วแต่ตอนนี้คือหาแล้วมันไม่เจอกลายเป็นแบบเสื้อ limited edition
โดนแบนไปแล้วอีก
แม่งในบินเรียบร้อยแล้ว
บินไปแล้วเสื้อ
อันนี้อะไรวะเนี่ยไวรัส
ไวรัส
แพร่เชื้อแพร่เชื้อเริ่มมาก็แพร่เชื้อเลย
นะทำไมกูหาไม่เจอ
มึงอาจจะพ่ออยู่
อุ้ยใครจามมีคนจามมีคนจาม
โน
แพร่เชื้อ แพร่เชื้อแพร่เชื้อ
เสียงไอมันดังมาถึงข้างบนเลยเหรอกูถามจริง
แพร่เชื้อ จะหนีไปไหนคาวบอยแมน มานี่อยู่กู หนีไปไหนอย่าหนี
โอ้มีคนบิน
แพร่เชื้อ
พวกนายอยู่ตรงมุม
ว้าเครื่องกูแตกอ่ะไอ้เหี้ยกูติดโควิดตายไม่ได้ฉีดซีโนแวคไอ้เหี้ย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าช่องเราตกลงแม่งเป็นช่องอะไรกันแน่เดี๋ยวก็พูดเดี๋ยวก็เล่นเกม
เล่นเกม
ทำเป็นแบนเนอร์
ตอนเนี้ยคนดูส่วนมากของช่องเราแม่งตกลงเป็นคนที่อยากดูเราเล่นเกมหรือว่าเป็นคอนเทนต์พูดวะแต่คงคิดว่าสองกลุ่มนี่น่าจะอยู่ด้วยกันได้นะแบบคนจากคอนเทนต์เกมกับคนจากคอนเทนต์พูดอะอยู่ด้วยกันได้
พูดไปด้วยเล่นเกมไปด้วย
เดี๋ยวว่ามีเมฆอย่างนี้นี่ หาฝนไม่เจอเดี๋ยว
โรนัลโด
พระไอ้หัวหล่นเดี๋ยวกูไม่อยากหัวหล่นอย่ามาใกล้กู
เออจะบอกกูไม่เป็นไรเลย
เอา
เอ้
ไม่เป็นไรเนี่ยผาหัวมึงหล่นนะผา
ตอนเนี้ย
หัวหล่นเลย
อ้าว
กูไม่เห็นเนี่ยกู
ท่านช่วยกูดูกูขาขาด
ขาขาด
หาเป็นเดย์ด้วนไปแล้ว
วิ่งนี่ไง
อ้าวมันตกได้ด้วย
พรุ่งนี้มีเสมอพาอย่าเพิ่งตายนะ
ปกติมันตกไม่ได้ไม่เหรอ
ได้พา ตายผารอด
กูยังอยู่
หารอดด้วยนะมันฟ้า
เดี๋ยวมึงไม่รอดได้ไงมึงเดินได้ไหม
ไม่ได้
รอดได้ไง
โคตรเฮิร์ต
ขอต้อนรับเข้าสู่เวนเจอร์ชายที่จะไม่จำเป็นต้องไปขาเดินฉันสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ประเทศไทยมีแต่คนใส่เสื้อเหลือง
อ๋อเป็นการแบบแสดง respect ต่อคิงครับผม
เมเทโอ อะไร
ไม่จำเป็นต้อง
เฮ้ยบนหัวมึงอะบนหัวมึงอะ
ไม่ต้องกลัวในเมื่อลูกอุกกาบาตมันกลัวเรา
อุ้ย
อุ้ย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 
เออใช่เราใส่เสื้อเหลืองนี่ว่าใส่เสื้อเหลืองเป็นคนดีแล้วอีกอย่างคือเรามีพอเพียงสไตล์อยู่
พูดเหี้ยอะไรวะ
เอาจริงนะคลิปเนี้ยเราจะโดน
อะไร ไม่เป็นไรแล้วอันนี้ มันไม่มีอะไรสื่อไปทางนั้นเลยก็แค่เสื้อสีเหลืองจริงไหม
ไม่ต้องกลัวเลย
ไอ้เหี้ยท่าอย่างทุเรศเลยฉันเมื่อกี้
อุ้ยโอ้ยชิต holy shit
ไม่ต้องกลัวเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเรียกว่า
Rainbow Right
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกนายรู้ใช่ไหมเราควรทำอะไรรู้ป่ะ
นั่งชิงช้า
ทำไร
แน่นอน
นั่งชิงช้าสีนั่งชิงช้าสีเหลือง
สีเหลืองเท่านั้น
สีเหลืองไอ้เหี้ยขึ้นไม่ทันนะสัตว์กูขึ้นนี้ก็ได้
ไปแล้ว
ไปเลยขี่ไม่ติดเหลืองแน่
เฮ้ยโยกโยกมันโยกโยก
เดี๋ยว
มันสั่นเลยมันสั่น
เฮ้ย
เดี๋ยว
จะขยับไปหาแม่มึงอะ
มึงอยากขยับดิมึงหยุดก่อนมึงกูจะตายกูจะตายเดี๋ยวมึงหยุดก่อน
เดี๋ยวตายแล้วดูเลือดกูดิเหี้ย
โอ้ยชิต
มันจะโดนพี่ภัยพิบัติ
โอ้กูเหลือไอ้เต้กูอยู่กับไอ้เต้
มึงขึ้นด้วยขึ้นด้วยยังไม่ทันเลย
ไม่ทันกายมึงอยู่ข้างล่างอะดีละด้วยพลังของพอเพียงสไตล์ทำให้ผมนั้นรอด
ทำไมมันเร็วขึ้นนะ
เอ้กูออกดีกว่ามั้งตอนนี้
ไม่เรา
ไม่โอเคไม่นะไม่นะไม่นะ
เราจะไม่
มึงยังจำภาพที่โดนฟ้าผ่าไม่ได้เหรอ
เอสโลซีโร่ล่างหัวคม
รอดได้ไงวะ
ของข้าราชการจำไว้น้องๆหนูๆจบไปเป็นข้าราชการ
โคตรเหี้ย กูเริ่มกระแดะปากแล้วเนี่ยกู
ได้เวลานั่งชิงช้า
เอ้ยขึ้นไหนขึ้นไหนอันนี้เลยมั้ยอันนี้เลยมั้ย
อย่าหัวหน่อยอย่าหัวหน่อย
อันนี้เลย
เออนี่
เดี๋ยวกูดูไอ้ผามเนี่ยขึ้นมาไอ้ผาข้างบน
โ
ทนาโดชิบหายละอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
หยุดแล้ว
หยุดแล้ว
จุดสูงสุดจุดสูงสุด
มีอะไรจะสั่งเสียก่อนไหม มีสั่งเสียว่าทรงพระเจริญ
ตัวเทค Everything will be fine
มีคนเคยกล่าวไว้ว่าที่ที่อันตรายสุดคือที่ที่ปลอดภัยสุด
ว้าว โอ้ยมึงรอดได้ไงกายกูแตก
อันนี้อะไร fuel station ปั๊มน้ำมันเหรอ
เฮ้ย part ที่แล้วแม่งกูเปิดคลิปไว้ที่นี่นี่มาเฮ้ยเติมแก๊สหน่อยเว้ย
เฮ้ย The Mist
เต็มถังเต็มถัง
The Mist The Mist
เต็มถังเด็กปั๊มอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ The Mist ด้วยเนี่ย
ตายแล้ว
ตัวระเบิดหัวกูบอก
ปีศาจ
โอ้เต็มถังไงเอาเลย โอเคกูหลบข้างในก็ได้ อยู่ด้วยกันแข็งแกร่ง ซื่อเหลืองอยู่ด้วยกันแข็งแกร่ง
เหลืองอยู่ด้วยกันแข็งแกร่ง
แพ้มันถอดเสื้อวิ่งไป
ไอ้แฟมมูฟิตเจอถอดเสื้อวิ่งไป
ถอดเสื้อ
พี่ยังไม่โตไม่หนาวไง
เฮ้ยเทคนิคอะไรกันเราต้องวิ่งให้ตัวไม่หนาวด้วยมึงอยู่เฉยๆมึงหนาวด้วย
กูก็อยาก
ราคาถล่มราคาถล่ม
เนี่ยกูทำมาแล้วเว้ยประสบการณ์สก3
เดี๋ยว
ไอ้รอดโอ้ย easy
สองคนแม่งนั่งอะไรกัน
สวีกันนอกร้าน
นั่งจับมือกันนะ
เหลืองรักชาติ
รู้จัก
เฮ้ยกูขึ้นไม่ถึง อันนี้ก็ได้
ไหมเออมึงดูหน้ากู
เอ้ยกูมาได้ไงวะ และไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยข่าว
เดี๋ยว ไอ้แป๊บ
ไอ้เชี่ยไป
เอาไอ้หาจมไอ้หาจมพื้น
ไอ้หาไปเลย หาไปเลย
เอาไอ้หาไปเลย
หนึ่งเดียว
แฟนตาสติกโอ้อ้าวชิบหายละฝนกรดฝนกรดไอ้เหี้ย
ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลกูมีทฤษฎี
อะไรวะ
กับลาวแล้วมันก็
อะไรวะ
เชื่อกู
กายเราต้องรอดเว้ย
เราไปทีละอันนี้ละ
เฮ้ย ไม่
รอดแม่
กายมันต้องรอด
มึงดูไอ้สามคนนี่มันยืนดูแบบอย่างกับฉากหนังมึง
กายไอ้เหี้ยมันสั่นกายกายมันสั่นละ
มันสั่น
ไกาย
ไหนดูข้างล่างดูสิ
โอ้ยต้องรอด
ไหนดูข้างล่างดูสิ
พวกมึงเป็นราษฎรกลัวนักการเมือง
แล้วกลัวเลขา
กูว่าเลยคลิปเนี้ยแดง
คลิปนี้ได้ไม่เหลือเฮ้ยรอบสองมาเนี่ยคนเบื้องบนก็รอดอย่างเงี้ยแล้วคนราษฎรเนี่ยอยู่ยังไงไปเลยไปเลยไปเลยท่านไปเลยส่งงาน
ส่งงาน
ไอ้น้อง
เบนซิน
มึงรู้จักจากคนเปล่าเทอร์มินาเตอร์
น้องน้องน้อง
แป๊บนึงขอเติมแป๊บนึงขอเติม
น้อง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 เติมน้ำมันหน่อยน้อง
เติมน้ำมันอยู่แป๊บนึง
อันนั้นคือเด็กเช็ดกระจกใช่ไหมไอ้ปุ้ย
น้องน้องพี่ขอเติมน้ำมันหน่อย
พี่ขอเติมหน่อยเต็มถัง
พี่ขอเติมน้ำมันหน่อย
จังอย่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขับลบขับลบรถขับลบ
ขับรถดิจิตอล
ขับจุกขับจุก
ขับลบแบบดิจิตอลนี่โอ้โหแบบฉากหนัง
ฟิวไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยขับรถดิจิตอล ขับรถดิจิตอล
เฮ้ย drift อ่ะ drift อ่ะ Fast and Furious
ได้เลยอันเนี้ยแฟตแดด drift สายฟ้า
เนี่ยมึงดูสายล่อฟ้าชั้นดีเนี่ยมึงดู
เฮ้ยมึงรถบรรทุกแล้วมันเหลือแค่นั้นมันโหดมันเท่
เนี่ยไม่ได้สายล่อฟ้า
เดี๋ยวแค่นั้นมันยังขับได้วะเดี๋ยวไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย cowboy man โจเซฟ
อุ้ย
สายล่อ
เดี๋ยวมึงก็กลายเป็นหมาสายฟ้า
ตัวระเบิดไปเลย
ไอ้เหี้ยแม่งตาคาตากูเลยมึง
โอ้ยเท่ยังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยที่พาเลส
ระวังโดนลูดแล้วตายนะ
โดนลูดเนี่ย เดดี้ไวรัส
ไอ้กูหนีก่อน
เฮ้ยเฮ้ยผมแตกผมแตกผมแตก เฮ้ยแพร่เชื้อแพร่เชื้อดิ
ใครเป็นนะเฮียไอ้เสพโอ
That's pretty good.
เฮ้ยเฮ้ยมันแพร่เชื้อกู
ไก่พันแน่เลย
มันแพร่เชื้อ โอ้
ไอ้เหี้ย
แพร่เชื้อแพร่เชื้อแพร่เชื้อ
อย่าแพร่เชื้อใส่หมา
เออ ไม่เป็นไรเพราะเราฉีดซีโนแวคเรียบร้อยแล้วล่ะแป๊บทำอะไรแป๊บ
ขึ้นมาปลอดภัยวะเรา
กูขึ้นไม่ได้
แพร่เชื้อแพร่เชื้อ
แพ้เชื้อ
แพร่เชื้อ
แพ้เชื้อ
แพร่เชื้อ
เฮ้ยเต้
ปีนขึ้นมาไอ้พวกเหี้ย
แพร่เชื้อแพร่เชื้อ เลยเชื่อ
พวกมึงต้องกลายพันธุ์ทั้งหมดไอ้เหี้ย
ฆ่าตัวตาย
จะหนีไปไหน
ไม่
โอเคโอเคเสียงลมอย่างนี้คุณว่าไง
ผมไม่รู้เลย
มึงดูไอ้แฟมมันวิ่งออกไปรับลมมัน
ไอ้เหี้ยเดสตอร์เข้า
อุ้ย
เข้าข้างในเข้าข้างในเลยจัด
เอาข้างในดีกว่า
ทำไมต้องเข้าด้วยวะแล้วมันเรายืนเฉยๆมันก็ไม่โดน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเหี้ยต่อหน้าเลย
มามึงไปยืนล่อฟ้าไงเลยมึงก็ตายก็ไอ้เหี้ย
ไม่ตายหรอกเว้ย
มึงดูแม่งต่อตัว
กลายเป็นโบ๊แล้ว
หมาใส่
กลายเป็นโบ๊แล้ว
เดี๋ยวก็ตายไม่ตายเลยเว้ยแม่งระเบิดไปเลย
มึงโดนผ่ามึงกับบูเลย
มาสายฟ้าบูเรียบร้อย
เดี๋ยวดิสักตาก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะทำไมมัน <coughs> ฟ้ามืดอีกแล้วเนี่ย
ไหนวะมึงก็ไม่เห็นมือนี่เจมส์ไซ
ไม่นะจะมีคนฆ่าตัวตาย
อุ้ยโอ้ยหัวเราะโอเคขอปิดคลิปเลยแล้วกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราชาวเสื้อเหลืองด้วยนะอย่าคิดมากครับเสื้อเหลืองนี่หมายถึงฮาจยะนะครับไม่ได้หมายถึงอะไรโลโก้เราสีเหลืองใช่ไหมก็เจอกันคลิปหน้าครับชาวแก๊งบาย
พายุลงก็ตายหมดเลย
จงวัดเจริญ